สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้า สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
อ่ะแม่น้องต่ำบ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อบ้านนี้
มาตะพอน้องตั้ม
อืม มาแต่พอน้องต่ำครับทางนั้น
คุณเขียนว่าอยู่คุณ
อืม อ่ะสวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสู้ขุสุขคนครับ ผมว่าผู้อีสานมาน้อยครับมื้อนี้ครับพี่น้องตอนเที่ยงๆพาพี่พาน้องครับยังเอ๋ยยายสู้ผู้สุขคนละครับ มายามเก่าครับพี่น้องลงมาอีกส่วนหนึ่งถ้าได้หาหมดบรรณาทีมงานว่า หามาลองมือครับพี่น้องมื้อนี้พดทวนๆเด้อพี่น้องเอ้ยหากบนั่นหากบพี่น้องเอ้ย ฮะกบกบครับพี่น้องที่มานขึ้นมื้อนั้นมาพะนะ
พูดละหนาไปแล้วพี่น้อง
เอาแต่ว่าพวกเราคนลำนาไปแล้วครับเอาพูดแล้ว
โบไปก่อน
เห็นใช่
ยี่ฟอห้อยหรอบ่ปุ๋ย
อืมแม่น้องไผ่พอห้อยแล้ว
เนี่ยมัน
อ่ะ เอาละครับวันนี้ อืมขึ้นยากแล้วผู้ลังก้นพี่น้องพอห้อยเมี่ยมพะนะอืม
พอห้อยกัน ยากแล้วพี่น้อง
เอา สิได้คือหมู่บ่ติบ่เล่นมาขอกันอีกเด้อมื้อนี้ อืม เอาละครับลองมาครับพี่น้องนำแม่น้องไผ่ไปตะพอไปตะพอครับ แม่ตู่บ่อยู่เด้อบ่มีผู้ใดเอาให้เด้อมื้อนี้
ใหญ่ไปดู
อืมใหญ่บ่อยู่ แต่เย่นี่ก็หายากคือกันคือว่าเด้ เอาละครับที่คนปวดสีไงสีไงสีปืดๆกับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หากบหากบพี่น้องเอ้ย มาเด้อแฟนคลับสู่หม่องสุบอนครับมื้อนี้
ท่านได้พ่อห้อยของให้จัง
มาสามสาวหลอดครับพี่น้องมีตู้ติดทะลุครับวัยรุ่นติดธุระครับพี่น้องเกียร์งัวปกปกไปทางพุ่น
เราใจบอกค่ะเขาไปหา
เออ
หมูอยู่น่ะ
เออ นะยากของงัวพี่น้องเอ้ย
บอกให้หมูออก
อืม
น้อง
นะ
มองหาไปหาอยู่เด้อ
ที่หมูว่ากูกินยากูบ่ได้กินดียากแล้วหมูหากบเด้อเนาะคือว่าเด้อ
บ่แม่นหยังเด้ย่านย่านมีหมูพุ่นเด้
อืมมันสิเรียนตามคนเด้อ
โอ้ยพี่น้องแม่มันกินอยู่ใต้ร่มบ่แม่นแนว
อืมไงผู้ดังซอหมดเลย ผู้ทางหน้าก็ไว้ก็หมู่พี่น้องเอ้ย
หาหมองอีหมูอยู่
อืม อ่ะทางนั้นห้อยครับ
สองห้อยแล้ว
แต่ว่าทางนี้ปืดไปปืดมาครับพี่น้องว่าพออึ้งเฮ้ยมาเบิ่ง
หืม
มาเบิ่งนี่แม่น้องไผ
นี่ บ๊อบอีพ่อ
นั่น
ตากล้องสิพ่อ
นั่น
ใส่
ตากล้องยังไม่
อึ้ง
<laughs> ไม่ได้ของเปียกก็มูพี่น้องเอ้ยนั่น นะ
อึ้ง
อึ้งอึ้งอึ้งพี่น้องอึ้ง
อึ้ง เอาปล่อยมันไว้ซะ
เนี่ยให้มันใหญ่ เขาง่ายครับ อึ้งเลยมาเขาง่ายยังสั่น อึ้ง อึ้งอย่าง เอาละครับพี่น้องบ้านนี้
โอ้ย
ไม่ยังคือ
พอดสองตัวเลย
โอ้ยบ่ให้แม่น้องไผนะมักตัวเนี่ย
ให้อยู่
เอาละครับไปเบิ่งจอๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ให้เอาคนละตัว
ไป
นี่
โอ
นี่เปลวหนึ่งนี่ให้กันแหน่
้ พี่น้อง เอาเอา
เนี่ย นี่อยู่ซื่อนี่
เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
เอาตัวนี้ก่อน
ปึ๊บ
เยี่ยแม่นน้องมันสินพอสองตัว
ปึ๊บ ปึ๊บเอามือออกให้เพิ่นเบิ่งนำได้บ่
อืมอืมนี่พี่น้อง
มาเบิ่งพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
เห็นเด้อ
น่ะเห็น
กูกูจูอยู่นี่
มันเหนียวจัก
อืม
จูกนาน
อืม ตัวแรกแหกมัน
มาเบิ่งตัวนี้
เนาะ
อยู่ไกลก็มัวพุ่น
อืมจักไปยังบุนั่นติ
เอาคู่ไปพร้อม
เบิ่งนะ
อืมพี่น้องเอ้ยนั่น
นั่นตัวที่สอง
เป็นตาอุ่นดีเนาะ
เฮ้ยเราบ่ทันแล้ว เฮ็ดเบิ่งเปียงแม่น้องไผสีขาวเด้
แม่ ปุ้ย แม่ห้อยมันไถมา
อืม
อืม
ตากเราสิว่าเหลืองมาติว่า
ปวด
อืม
น่ะ ครับพี่น้องบ้าน
ให้เราไถมาจนว่านั่น
พูละโตละพี่น้องเอ้ย
นะ
มาเถิด
ใส่บัว พี่อาเพิ่นได้แล้วพี่อา บ่ยินซ้ำพี่น้องเอ้ย
เจ้าพ่อบอกอีหมูออกนะ
อืม นี่มันไปหลอกเขาห่มบ่ทางนั้นอืม
ไปสิไปหันอยู่ว่าซั่น
พูนอสมอพี่น้องเอ้ยไปให้จากหมู่ไปแล้วลุดๆไปทางพูนพี่น้อง
เพิ่นหมานทางนั้น
อืม พ่อมันบอกงัวออกแล้วไหม เอาละครับบาทนี่หูสีสีแล้วพี่น้องเอ้ยได้พูดละโต นี่คือสีตุนๆแม่น้องไฟมันแต่มีให้บ่แม่นนั่นแม่นบ่
ผู้ละโตก็ถือไว้นี่
มันเฟี้ยงสิ
มันสีหมูไง
เตี้ยว
เจดิโมก็เอาเจดิโมก็เอา
สีหมูไง
ว้าเขาง่ายเสยพี่น้องเอ้ย
ไงก็ซ้ำไงกบเลย
อืมเจดิโม
ตัวใหญ่
ฮะเริ่มสีๆแล้วพี่น้องกำไว้จนแหลกกว่าตอดอืม
ซ้ำไม่นี่พี่น้อง ถุง ถุงเฮาอยู่พูน
อืมน้ำอสม
ถุงอสมอไป
โอ้สมอถือไปพร้อม
อืม แม่นเอาไปผู้เดียวไม่เต็มถุงหมอกก็ที่ได้อืม
กะว่าต้องมาหา
อืมยังไม่เคยไปน้ำซ้ำ ได้อยู่ผู้เดียวซ้ำพี่น้องเลย
เดี๋ยวก็ไป
ฮะ
นี่ก่อน กดขวดง่ายๆมาเด้อพี่น้อง ผู้ใดเบียร์โควิดก็คิดฮอดอีสานบ้านดงน้อยนี่เด้อ เบิ่งเฮาก็ได้
อืมมือยังสบายอยู่
บ่แม่นนี่ปุ้ยฮู้เขียดอันนั้น
เกี่ยวกับแพทย์
อันบ่แม่น อันมันสิซ้อน
อืม
สิว่าสิ เอาละพี่น้องบัดนี้ให้มันสิรับช่วงต่อให้ปุ้ย
นี่พี่น้อง ควายปะเหยาะอยู่
ไปเอางัวหน่อยเขาอันห่มฮะ
เบิ่งแหน่ เดี๋ยว ว่าหน่อยของมันพี่น้องเบิ่งก่อน
เดี๋ยวเด้อให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะยา
อืมพี่น้องเห็นบ่
อืมหูสวอยู่นี่พี่น้อง เป็นควยพอวอืม อืม อืม
อ่าโอ้
เห็นอยู่ยา
พูน
อืม เอาเลยฮะ
เด้อพี่น้อง น่า
อ่าเหี่ยวแตกพร้อม ได้สามแล้วเฮาอสมเฮาเป็นไดเนาะ
สามตัว อสมคือมีแต่เอาคู่ไปอีกต่างหาก
โอ้ จุกไกลๆพุ่นพี่น้อง
เอาคู่ไปพร้อม
เดี๋ยวสิเอิ้นเอาอยู่ อ่ะ จังใดก็จังเบิ่งกันต่อไปเด้อพี่น้อง มาแล้วล่ะจ้ะได้สามตัวแล้วพอได้ ออมได้ป่นแล้ว เปล่า
เอาพี่น้อง
เราบ่มาเฮาก็ไปหาเรา
เอาไปใส่ถุง
ครูบ่มาหาพี่น้องอ่ะหมู่บ้านนี่คือบ่มีน้ำหยาคือมันมีอยู่
ย่าง
ยังยังอยู่ติ กดเบิ่งนะ
เดี๋ยว ไปย่างก่อนย่าง
เฮา เฮาย่างไปหานั่น
ไปหา
แนวใส่ก็ได้
เป็นตะมีแต่เปิด
เนาะ
โอ้สองตัว
ทีนี้หม้อ
ย่างจะบ่ล่ะ เป็นไหมข้างคุณกบ
สองตัว
กบสามตัว
ยังอยู่ กบสามตัวพี่น้อง
ยังอยู่ เขียนงัวสอง ว่าปุ๋ยไปเอางัวเขาห่มอยู่งัวน้อยเขาห่มก่อน
น่าจะกินน้ำ
ก็เลยได้กลับช่วงต่อขันผู้ใดพ่อก็ห้องแห้งๆเอาเด้อ
เอา
เอา
ไปแล้วอุ้ย
เฮ้ย
ไปไปไป
อุ้ยนี่ไง
ไม่ยัง
นี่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 
นั่นนั่นนั่น
ได้ล่ะ
ได้คือหมูละเตี้ย
โอ้ย
โอ้ยได้น้ำคือหมูแล้ว
โอ้โห สามตัวแล้วพี่น้อง
สามตัวสามตัว ยังจังไดคือ
ฮะ
เบิ่งแม่มันกินเดียว
ใส่
เอา
นี่ไง
เอาหูเด้
โอ้ยบุญเนี่ยเฮ้ยเห็นพี่น้องเขา
อุ้ย พูดน่ะ
เอาลงกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งได้ไง
แม
เอาลง่
นเลี้ยงงู
อุ้
โอ้ยนั่น
ยุยอยู่
ยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
มา
เห็นว่าพี่น้อง
อังว่าตัวเนี้ยกล้องมันอยู่ดี กล้องยังไม่หลุดมือ
ตามกล้อง พี่น้อง
โอ้ย
แม่น้องไปเกือบแม่นแม่น้องไปเป็นผู้ใด
โอ้ย โอ้ยเนาะ พี่เนาะ โอ้ยตำกล่องจะมาสิหลุดมือพี่น้องเอ้ย
บ้าปุ๋ย บ้านนี้บ้าปุ๋ยตื่นแม่น้อง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไฟแก่ที่บ่ติน
ตื่นมาตั้งกันสามเลยพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็บอกกล้องอีรอแน่เปีย
ได้สามได้
แต่เก่ามันมีหมู่เด้
สี่ตัวแล้วได้จ้ามันมัน
มันหันหน้าไปทางไหนล่ะ
แม่น หันหน้าไปทางคุณเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
ไหนล่ะ
หันหน้ากลับขึ้นทางคุณ
อันนั้นกับขึ้นสิ
แม่น
มองมองกับขึ้นเขาก็หาหมดเลย
<laughs> โอ้ก็สิได้ตะบูนั่นละ
เอาแล้ว
แม่นหาตัวไม่ก็ได้เฮาได้สี่
ไม่
สี่แล้วเด้เนาะ
แล้ว
สี่กับเขียนหมูสองแล้วพี่น้องสีมันหมันน่ะเด้อพี่น้อง มาเด้อหาเขียนน้ำกันเด้อจ้า
เออ
โอ้ยเนาะตำพี่น้องอย่ามันหลุด เป็นหยังบุนี่
เดี๋ยวก็น้าแม่ว่ากิน บอกว่า
บอกว่า
เอา
นั่นดิแม่ว่ากิน
นั่นบ่ได้อยู่ในไง
นั่นดิอยู่นอกๆโอ้ยหมอบอยู่นั่นดิ
เอ้ยหมอบอยู่
หมอบอยู่พี่น้อง
ใช่เนี่ยมันไถไถเอ
โอ
อ้
ยอันใหญ่ปานไหน
แม่นคือมัวล่ะ
หลับกันอยู่ไปเนี่ย
กบคือมัวนั่นล่ะ
พี่น้อง กบก็มูละพี่น้อง
ไกลๆเฮาสังเกตการณ์นี่ไกลๆพี่เฮา
เอาจะมากินกันนะฮะ
อันตรายพี่น้อง มันหันหน้าไปทางใดไง
มันหนามาทางยาก็ได้
แม่นบ่วังหัน หันมาทางใดพี่น้องเห็นบ่วังหัน
งานมา ทางยาบ่
แม่นแม่น
ยากัน
ทางงาน หาต่อไปบัดนี้บ่ได้ตำพี่น้องดอก มันบ่โดดพี่น้องมันอยู่ข้างนอก
ตัวหน่อย ตัวน้อยอยู่พี่น้อง มันได้อยู่ในไง
หาต่อไปเรื่อยๆจ้ะถาบ้าวปุ๋ยก่อน
บ่ปุ๋ย
อดฟังเสียงแม่มันสินภาคซะก่อนพี่น้อง
เสียงแม่น้องไอ้ไก่ดอกเอ้า
โอ้ยมันโดดปึ๊บ
แม่ว่าตีนมาโดดออกมา
นั่น
เพีย
นั่น
พี่น้องตัวใหญ่ให้ตัวน้อย
พี่น้อง จักโอ้ตึงกองหันอยู่
เอา เนี่ยนี่ นี่ตึงอยู่ตึงอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ย
พี่น้องเอ้ยไง
อยู่ใกล้ๆกันกับตัวนี้ล่ะ
อยู่นับกันเลยเนาะ
อยู่น้ำกันอยู่น้ำกันพี่น้อง
เป็นหมู่กัน
เฮ้ย เป็นหมู่กัน
เป็นหมู่กัน
แล้วพ่อมันเป็นนั่น
ตอนไหนมันอยู่มันสิอยู่นับกัน มันสิขอนมันสิเป็นหมองขอน
นี่ละ นานี่ละพี่น้องนั่น
หา กัน หากันพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อเอาแม่นหยังแม่นหยัง
มามา
ยังยัง
นี่
นั่นมันอยู่นับกันอีหลีติ
พ่อพ่อป้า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 ใช่ไง
อยู่น้ำกัน
ใจ
โอ้ยนั่นเขียดอีโม
เห็นมั้ เห็นมั้พี่น้อง
เขียดอีโมใหญ่ไง
ยัง
เดี๋ยวเอา
ไหนล่ะ
แม่นเขียดอีโม
เจียนิโมนี่
เดี๋ยวมันก็
เจียนิโมนี่
แสบคือกัน เป็นได
ต้องบีมันไว้
โอ้มันอยู่นับกัน
อืม
อืม เป็นมาก่อนตรง
เอา
เอา
ดีมัน
ดีมันแม่ว่าสิ
แม่นหยัง
เอาเอาเอาคือจงโปงสั่น
โอ้ยแม่นบ่
มันมีบ่
แม่นแม่นแม่น
มีบ่
มันมีบ่
มันออกแล้ว
มันออกเร็ว
โอ้ย
โอ้ย ว่าสิได้น้ำโห
เอา ถุงมาใส่
เอา
อยู่น้ำเป็นหมู่หมานเลยเด้อพี่น้อง
นี่ละนี่ละนานี่ละยาเฮาทั้งพับเพียบทั้งคุกเข่าทั้งคานอยู่นี่ละเฮา ล้มลุกคุกคานมาเด้อพี่น้อง ม่วนอยู่เด้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ว่าสิอัน ม่วนอยู่ละว่าว่าแตะได้เนาะ
กันมาพอมันละง้อยเหงา
คันก็บ่ได้นี่โอ้ยมีซีรีพี่น้องหวยเหงาเศร้าซึม
กันมาพอมันเหงา
หาไปน้ำกันเด้อพี่น้อง
เอามันนี่นี่ นี่ง่ายหยัง
บ่แม่นหยาอันฮู้จิซ้อน
เดี๋ยว
แม่น หาไปนี่แล้วพี่น้องเอ้าเฮา
เอา
แม่นสินรับบทบาท
มาเด้อพี่น้องมาหากบ
มาเด้อบ่าวปุ๋ยมาเร็วๆเด้ออยากหาน้ำหมู่
มาคุยเลยจะไม่ไปโดนมา
ไปโดนไปได้อุ้ยไงยางเนี่ยออกไม่ไหมอยู่นี่
อืมอยู่นี่ละ
อืม บ่แมันไงตัวอันเทียนยาพ่อบ่บ่บ่อยู่ในไงเห็นบ่เนาะ
อืม ตัวหมอบตัวหมอบนั่นเนาะ
ตัวหมอหมอบไหม
นอกจากนั้นไป
งาน ใกล้แล้ว เนี่ยมอง
อย่างไรนี่มันเป็นโม ขอนอยู่นะกัน
เมียก็ไทย
กบ
เป็นหยัง
กบไผ่
อืมนั่นละปีหน้ายังบ่ได้หุดหน้า อืมตอนมันไถก็คักแล้วพี่น้อง
พอดีแหละเนาะเฮาสิบ่ได้เสียค่า
แม่น
กบไผ
คาบไปงัวหน่อยเขาคอกเอิ้นเขาห่มอยู่พี่น้องเอ้ย เอาสมอพอละหมู่ยักตัวไปล่ะ
โอ้ยพอหลายตัวตัว่
พ่ออยู พ่ออยู่
เนี่ย เอา
หลายตัวตัว
ลองเบิ่งครับมื้อนี้ครับพี่น้องอืม จะได้ขอหมู่อีกวะอืม
ขอขอคือเก่าละ
ตำพี่น้องหัวซักหัวขวมอยู่
อืม เอาซั่นแหล้ว
ตามพี่น้องหลายรอบแล้วว่าปุ๋ยบ่อยู่
บ่ตามนั่นนั่นนั่นเอา
บ่ปุ๋ย ปุ๋ย
เฮ้ยกูตกใจ ทางนั้นตกใจครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องมานี่
ไอ้ นั่นน่ะแม่มาสิน
เขียนอีโม
อันไปทางพุ่น
เขียดอีโม่เ
ยา
ฮะ
ขียดอีโม่เอาแม่ก็เอาแน่อย่าบังแม่ล่ะมือแม่
เต้นบ่ได้เด้เขียนโมย อยากเบิ่งไหนเถอะ
โอ้ย
โอ๊ยแม่เราไงมาเลยเพิ่นเบิ่งเนี่ย
เอาอย่ามันทิมกล้องพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
นี่ครับพี่น้องเอา
ป้าปุ้ย
อืม
หือเต้นบ่ได้ดิ
กินได้
เฮ้ยนั่นนั่นไปแล้ว
ยัง
ไม่ยังไปเอาตื่นโอ้ยยังไปก็ว่าตื่นเอาแล้วครับแม่น้องไผ่กับพ่อแล้วพี่น้องเอ้ย
เขียดอีโม่โอ้ย เฮ้ยบ่แม่นเขียดอีโม่เด้กบ
ไม่ยังขนาด
พูนน่ะ
กบไปใส่กัน
เอา เอา
เห็นโต
เอาละครับทางนี้ก็พ่ออีกแล้วพี่น้อง
ฮะ
เอาละครับบานนี้กบมี
ไม่ยัง
กบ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 อืม
กบกบ พอโตละติ
กบกบกบ
เอา อืมเอาละ
ไงนี่มันเต้น
อืม
อืม
ง่ายเต้นกับเป็นพี่น้องอืม เอาละครับลงต่ำ
พี่น้องเห็นบ่
ไม่ยังไม่เอาติ
อ๋อตัวใหญ่ตัวนี้
ตัวใหญ่
อีโมยังได้บ่ล่ะ
อ๋อตัวใหญ่เลยนี่มีการแตะหัวหน่อยพ่อ
อืมสิโมยัง
บ่ได้ดอกมันสิเต้น
เอา โอ้ยเจ้ากระจอหน่อยพ่อเนาะแม่
อ่า
ยานมันออก
เต็มโกนพอรอพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้า
เอ้ย
พี่น้องบอกให้เห็นเป็นตามีกัน
เนี่ย ได้หลายตัวแล้วบ่
มันแล้วเด้บ้าปุ๋ยเพิ่น
เอาละครับพี่น้องไม่ได้หาหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวแล้วบ่อืม มาเด้อเพื่อนครับสู่หมองสู่บอลครับสู่แก่สู่หิมสู่ศอกสู่ซอยครับมื้อนี้มาหากบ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 ครับมื้อนี้ อ่ะหกสีสีเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใด
ว่าหันกะกบเด้เต็มไป
ย่านโควิดออกจากห้องจากบ้านจากนั่นบ่ได้เอาเอามายังเต็นมาหาแม่น้องเอา
ไปยังป้าปุ้ย
เอามีหยังโอ้ย
โอ้ยเต้นมันนี่หยังเขาแม่น้องไอ้นี่
เต้นเขามือเด้ว่าคั่น
ไปพุ่นเด้
เนาะเต้นเขาเสียแม่น้องไอ้บ่
เด้ เนี่ยจักแล้ว
โอ้ยผมไม่ใจเลย
โอ้ย
เอามันเป็นมันเป็นหมุนแหม
เขาจะเสียใครเด้
ฮะ
เอาอยู่แล้วครับ
มาเต้นไปหาแม่มาสิ
เอา
เอางาน อันนี้ยังไง
โอ้เต้นไปหามันแม่มันกินป้าตัวบางแง่เลยตัวนี้
เพื่อน ไอ้ไอ้ปุ้ย
เอาละครับบานนี้ นั่นน่ะ นี่
กูไปแม่มัน
เย
นี่
้
พูดน่ะ
บ้า
พูดน่ะ
คู่มา
เอาปาดห้องเลยหูข่อยมิง เอา
อ่าพี่น้อง
นี่บานนี้
ยังไงก็คักเต้นน่ะ
เออแม่นนี่กก คือกกไม้ที่ได้ห้านเราหมดแล้ว
อื
โอ
ม้
เอาตัวนี้แล้วคือว่าเหี่ยว
เอาเด้อพี่น้อง
เอาเหี่ยวซ้ำเอา ท่วงแล้วแห้งเลย
อย่าไปใส่นี่
ไปเงี้ยเติบ
ถ้ามันเหี่ยวรถกบมันบ่ได้ไปแต่งเสื้อคอคือหมาเหี่ยวใส่ดอกพี่น้องเอ้ย ถ้ามันเหี่ยวเสมอเสมอนี่เพียงได้หลาย อ่าแล้วครับบัดนี้
ยาวโหกันได้
อืม
แต่ว่าคันหมาเหี่ยวใส่นี่ต้องแต่งเด้อ
อืม แต่งตัวว่าแต่งจังไดมันบ่แม่นแนวเพิ่นว่า หมาเหี่ยวหันกบเหี่ยวใส่เหี่ยวจักสามหมื่นพี่น้องเต็มคู่พอรอรถ
เอาใส่มือก็บ่เป็นหยัง
เนี่ย เอาละครับทีมงานครับพี่น้องมีตู้บ่ได้มาเด้อครับมื้อนี้ถ้าติดธุระอยู่
ตูแล้วไปธุระจ้ะ
เอาไปรุ่นเขียนอีหมูแล้วแล้วก็ไปติดธุระคือกันแล้วไปรุ่นกันเลย อืมบ่มีธุระแล้วหมู่เป็นทีมงานสามสาวแล้วพี่น้องเอ้ยเวียกก็บ่เฮ็ดจอบแต่หาท่าหาตะกบอย่างเดียวพี่น้องอืม
ไปมีธุระน้อง
อืมมีธุระน้ำมวนน้ำเมียของเราทางนี้
เอามื้อนี้บ่ค่อยมีธุระ
ก็มีงัว มีงัวนำเพิ่นอยู่
หยังนำเขาดอกพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามีอยู่
แต่ว่าอั่นยามมื้อเช้าแม่น้อง ไผเป็นผู้เอาโผก
อืมยาม
ยามยามเที่ยงแม่น้องไอ้เป็นผู้เคียนกับเอาน้ำให้กิน
อืม เอา แบ่งหน้าที่กัน
ยามมื้อแลงแม่น้องไอก็เป็นผู้เอาเข้าคอก
โอ้เปลี่ยนกัน เอาย่ามตัดหญ้าได้บ่นี่
ยามตัดหญ้าแม่น้องไผเป็นคนตัด
อืมผู้เล่นผู้แบก
แม่น้องแม่น้องไอเป็นคนแบก
อ่า ปานกันพี่น้องหันขายได้บ่นี่
ขายของไผของมัน
โอ้ยถูกต้องแล้วพี่น้องเอ้ยนะบ่มีแบ่งเล่นบ่
ต้องมีผู้เฮ็ดให้เนาะพี่น้อง
ให้อยู่
อืม
ก็ต้องแวะซอยกันนั่นล่ะ
เนี่ยวนวนเอาเด้พี่น้องวนเอาเด้บ่ทันได้ถามฮอดพุ่นเด้บัดนี้อืมเอายินบ่เนาะพี่น้องเอ้ยมีผู้ใดเฮ็ดให้บ่มีไปเฮ็ดซอยพะนะ
โสดโสดโสด
เอา ท่านได้ถามจักคำเด้พี่น้องไปเอง
แล้วอยากบอก
โสด
อยากบอกอยากบอก
อืม เอา
ว่าอยากว่าอยากพูดจะอยากบอก
เอา
แม่น้องไอ้แม่น้องไอ้โสดอยู่แต่ว่าแม่น้องไผอั่น
ไปที่ว่า ไปใจผู้เห็นให้สิว่า
พ่อน้องไผเฮ็ดงานอยู่ระยองเด้อ
อืมอยู่ระยอง
จ้ะ
ชั่วโมงละเจ๊
มาบ้านบ่ได้ติดโควิด
ก็บ่มีผู้เฮ็ดให้คือกันล่ะ
อืมระยองหยังก็เพิ่นว่าคำสุดท้ายแหมฮะ เอา
ระยองหยังรู้บัดนี้คน
ระยอง
หยังล่ะแม่คน
เอา
หยังล่ะแมว
ป้าด
เอา เอาละครับ
ไงบักใหญ่
แม่
ไงบักใหญ่เลย
พี่น้องพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อเอาออกให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่
เอากันเบิ่ง
ป้าด
เนาะ กดเอาไว้เรื่อย
เฮ้ยบ่มีผู้เฮ็ดให้
เอาเฮ็ดหยังโอ้ยมันได้แล้วอยู่
ไม่ได้เฮ็ดให้
ยินบ่พี่น้องแม่น้องไอ้บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้
ป้าด เอาออกเอาออกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดีๆนะ
แม่น
เอา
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 อันเดีก็บังในเปียง
จ้า
เด้อ
จับเลย
เต้น เอารถว่านั่นเต้น
มือ เอาเอาเอา เบ้ย เนี่ยเอา
เสียแล้ว
เบ้ยใส่แล้วบัดเนี่ย
เห็นว่า
อยู่แถวนี้ล่ะ
เอา
โอ้ย
สิเสียไปใส่ บ่ได้เสียดอกอยู่หั่นละนี่
บ่เสียบ่เสียอยู่นี่ล่ะเอา
เสีย
เอาแต่เงินแต่พี่น้องที่นี่ อยู่หั่นละ โอ้ยสากูพอพี่น้องกูปล่อยซ้ำสิว่าเด้เนาะ
แต่ล่ะ
สิได้น้ำเขาอ่ะ
เอา
เอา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 
นั่นเขาในอีบูดเจ้าติ
นี่ล่ะไปทางนี้ล่ะ
อยู่นี่ล่ะมันบ่ไปไกลดอก
เอา จั่งซั่นละ
มึงกันน่ะ
เนี่ย
อยากแต่นำแม่น้องไอ้มีไผเฮ็ดให้อยู่ เขาในอีบูดบ่
มาเลี้ยวมาเลี้ยว
นี่เออนั่น
จากแนวแม่น้องไอ้
พอแล้ว เขาในอีบูด
โอ้ย
ว่าตัวอืม
แม่น้องไอ้เด้อแม่น้องไอ้เด้อ
เอา มือเอา
ตัวนี้ของแม่น้องไอ้
เอาว่าแต่ได้จับก็เอา เอาแม่น้องไอ้มีผู้ใดเฮ็ดให้ อยากแต่นำผู้มีผู้ใดเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เอาหุบซีๆแล้วครับพี่น้องบัดนี้ถือว่าได้หลายตัวอยู่ลงมาบ่ได้ก็บ่มีผิดหวังจักรอบครับพี่น้องงานนี้ หน้าแม่น้องไอ้ครับว่า สองสาม มื้อหันเราบ่ได้น้ำหมูใส่กรอบพอน้ำหมูพี่น้องเอ้ย ยกขึ้นเบิ่งกันนะแม่น้องไฟฟาดทั่ว โอ
สามตั้วแล้วดิ
ยเอา มันๆครับมื้อนี้มันๆเอา
เอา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 
เอา บื้อจะเป็น
นี่หาแต่เนี่ย
เอาละ เอา มันจะพูดได้แต่ว่าของแม่น้องไอ้อีกละ
เขียนหมด แล้วมันเต็งไว้
บ่เปิดโอกาสให้หมู่ลุกขึ้นเลยตัวนี้
หาแต่เนี่ย
อ่าครับเปิดขึ้นไป
เขียดอีหมดจริง
เปิดขึ้นไป
เขียดอีหมดกบ
เปิดขึ้นไปเอาคนหูจักน้ำเจ้าเจ้าคุบยัง
คุบอยู่นี่ล่ะ
เอาให้มันเฟี้ยงไงมาตีนคุบเฟี้ยงที
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย มองไงดิคุบตึก
ง่ายอย่างนั้น
อืม ออกไปแล้ว
กบอยู่แต่ว่า ตัวนั้นไปใส่เอา
อืมมันอยู่แถวนี้แหละมันไถมา
เอาออก
นี่แหละที่ตัวนี้ละ นั่นได้ไงฮะ
ใช่
เฮ้ย
บ่แม่นให้ซื่อๆแต่ว่าโตมันไปใส่แล้ว
เนี่ย อยากมีส่วนร่วมพี่น้องเอ้ย หลายคนล่างเข้ามาแล้ว
พี่น้องเอ้ย
นี่ห้อยอีกแล้ว
มีแต่ห้อย
มาทันอีกแล้ว
อืม
คือมีโม่ละเร็วปะน่ะ
อืม อืม
เจริโมนละ
อืม
บ่ ง่ายบ่
ไม่
ฮะมือกาแขบ่เป็นหยังแล้วพี่น้องเอ้ย จะหาไปหาไปที่นี่การกล้วยบ่เลยนะ อืม
หยัง
ขวบบับอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งน้ำกันครับบัดนี้ ปลาทูมันนี่คือหมานแท้
มาจ้า
ไป
ไปออกเบิ่งออกเบิ่งพี่น้องเบิ่งคักๆนะ
โอ้ มันหันหยามาทางยานี่มันจะอยู่ทางนี้เนาะ
นั่น เอา ไม่ได้เปิดหาถุงเสียติบ่
ตัวของยาบ่
จวก
ว่าตัวใหญ่
เอามานี่
ตัวของยาบ่
เนี่ยแตก
พี่น้องเอ้ยพี่จี
มันเป็นตัวของหาดอก
อืม นะ
ตัวของยามัน
อืม ฮะแม่น้องไอ้มีผู้ใดเฮ็ดให้ อืม เลยได้เฮ็ดเอา
มีไปเฮ็ดก็เลยต้องซอยกัน
แน่อืม
สองพี่น้องนี่ล่ะ
อ่า ผู้หนึ่งตักน้ำผู้หนึ่งตัดหญ้า
ประตูเราก็มีพ่อใหญ่รุ่นเฮ็ด
เอฟซีคอม
อืม
ซอยอยู่
เมนต์มาว่า
อ่ะ
เป็นหยังคือว่ามีผู้เห็นให้
วางได้ อืม
เดี๋ยว
โสดจ้า
อืม
โสด
แม่น้องไอโสด
ฟังอีเด้อพี่น้องบ่แม่นโยดเด้อ
โสดพี่น้องโสด
โสดโสดครับอืม อันโยดนี่มันนำนำนำเลี้ยงออกเด้อพี่น้องเด้ออืม อ่ะ
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจ้า ว่าได้ไหม
แม่เลี้ยงเดียวปะทั่วคือยามยามใดสิยิงเข้าประตูก็สิเลี้ยงคักเลี้ยงแน่แท้ เลี้ยงเดียวเลยติ
แล้วพอเป็นบ่าเนาะปฏิว่าละแม่มาถึง
เนี่ย อ่ะ เป็นบ้าก็เป็นผู้เดียวพี่ค่อยเป็นน้ำเจ้าดอก
เฮ็ดผู้เดียวก็เลยบ่าผู้เดียว
อือ เรามักม่วนครับบ่แม่นเราบ้าดอก ยามเรากินยาเราลืมเขย่าขวดเรากินแล้วก็เรากระโดดดองดองดองเอาเราว่าเป็นหยังเอาลืมเขย่าขวดเราว่า เฮ็ดผู้เดียวของเรา ขนาดพี่บ้าจนบ่ใส่ผ้าเราไปเฮ็ดให้ใส่ผ้าได้เงิดเงิดเงิดพี่น้องเงิดอืม
ออกไปกัน
อืม บ้าน้อยๆดอกติ
ไม่น้อยยังดอก
อืม บ่ค่อยมีหยังก่อน
งู
น้ำมันหลายมันเลยบ่มีงู
เหี้ย
แม่น
ปกติเราเปิดจั่งซี้นี่งู
งูป่า
ถ้าขนาดมาเคลียร์เฟียงนี่ก็บักหลาย
งูป่า
แต่ละปี
เอา บ่ แน่นอนเลยมือกาแขพี่น้องเอ้ย ขาดมีตู้นะมื้อนี้พี่น้อง เอาละครับจุ่มเข้ามาแล้วยับเข้ามาแล้วฮึไม่หยังอ่ะ
ฮะ อิหยังเต้น
เกลียดอีหน่อย หนูปลารดเกี่ยวเขามือไหมพี่น้อง
ย่างนะ
ตาแฉะ
อืมกาสาก
ตาสั่ง
โอ้หมานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่ห้อยอีการกล้วยมันเหยียบหลุมลงหมดแล้ว
การกล้วยมันก็ตัวใหญ่เนาะ เหยียบแต่ละบวกนี่
อืม เดี๋ยวรถมาดึงขึ้นมาได้ติ
ขึ้นแล้ว
เป็นตามีตามี แดดพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ครับ ที่เขาหน้าแรงอะเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นไง ปล่อยตัวไป
พอแล้วนี้แล้ว
เอา ที่ไปจังซั่น
เอาบ่ทัน บ่ทันพี่น้อง
กันแล้วมีผู้ใดเฮ็ดให้
เอาแม่ขึ้นบ่ปุ้ยมาปุ้ย
ง่ายหยังอ่ะ ง่ายหยังอ่ะ
เขา
โอ้ง่ายเก่าอืม
เป่า
เอา
เป่า
ง่ายเป่าก็สิงุมไว้อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
งมไปก่อนแล้วเนาะ
อ่ะอันบ่ได้
อืม
พอไงเดี๋ยวเดี๋ยวก็พอโต
บุ้ย อืม สิไปใส่รอด พยายามดัง
พี่น้อง
อืม
พอ
อืมอย่าคืออ้อยล่ะทางนั้น โอ้ย เสียงตกใจบ่ไปแต่ฝ่าวนำแท้ อืมเป็นหยังเนาะ งูจีซ้อนดอกนั่น
อยากยังไง
นะตีไงครับพี่น้องที่ปืดปืด โคเละโคเละโคเละ อืม เชดิโมบ่ เอาง่ายกบหน่อย
ไม่ได้เสีย อย่างบอกว่า
หวานว่ากาแฟ
หมด
เอ้ย
เอาอย่างเสือ
เอา ว่าเป็นพ่อ ไอ้แต่หมาเห่าเลย
เอาตัวแล้วขอเขาไม่ได้
เอาละตีพี่น้องเอ้ย
อย่าไม่มาปุ้ย
อืม
ตายยุติ
เอา ตามจะลอยเพิ่นที่เขียนที่หมูแหงพี่น้องเอ้ย
ตายยุติ หาหมองเขาอยู่
อืมเนี่ย หาหมอเขายากไว้พี่น้องเอ้ย
หาหมองเขาอยู่เนี่ย
หาหมองสิเข้าบ่พ้อ
เอาเอาเขา
เอา
เอา
นั่นน่ะล้มลอยลง
เอาลงไปตัว
หมองเขาอยู่
หันละเอา
สุดท้าย
มาคือมีหูอยู่กลางดีแต่ว่า
นี่ดิ
อ้าวแฮง
เดี๋ยวพี่น้อง
ตัว
ทีนเอาละ
ตัวสุดท้ายเกียรติโมพี่น้อง
เอ้ย
อืมเอา ว่าหมานครับมียกขึ้นสูงๆให้เพิ่นเบิ่งกันน่ะ
พี่น้อง
เอา
นี่พ่อออมอยู่ดอก
หมาน
เออ
หมันอยู่
อืม
ว่าน่ะ
คือว่าได้หลายสุด
กินบ่หมดดอกพี่น้อง
แม่นละใส่น้ำได้หลายบ่ว่าได้ติอืมว่าน่ะ
อันนี้ใส่ผักหลายๆ ผักกระบืด
แม่นอืมอ่ะ
ใส่ลงไปพี่น้องอืม
ก่อน อืม
กินบ่หมด
อ่ะสั่นไปสั่นมาเลยพอดีแล้วพี่น้อง เอาละกลับอีกนะแม่น้องไฟ
เอา
อยู่ยายกันปันญาติคบกันเนี่ยทุกคน
ไม่ได้ยากดอกพี่น้องอันนี้
อืม
พอเอาค่ะ
เออแสดงว่าเด็กก้อยก็คือเนาะ
ได้ไผได้มันอยู่
หมานอยู่พี่น้องหากบมื้อ
อ๋อ
ได้อยู่
นี้ก็ได้
อืม
บ่ได้ขอดอกพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ขอ
เอา อ่ะฝากพี่ฝากน้องกันนะผู้ใดก่อนอาวุโสก็มูนั่นนี่ฝากเลยผู้ใดก่อนมู
ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าล่ะเด้อพี่น้อง
โอ้แสดงว่าหูอายุเจ้าของก็ตัวนี้ อืม
น้องไอก็ขอบคุณคือกันล่ะจ้าหากบนำกันจนจบคลิปจ้ะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ขอบคุณที่มาเมื่อยนำกันจ้ะ
เอาเรียบสวยมาแล้วพี่น้องอืม
ม่วนนำกันว่าสิว่าจั่งซี้ล่ะ
ม่วน ม่วนนำกันเด้อพี่น้อง
เทิงม่วนเทิงเมื่อยหัวไหลก็เมื่อย
อ่ะสไลด์คลิปนี้ครับพี่น้องเรียกว่าโศกว่าหมานครับหากบง่ายครับพี่น้องเพิ่งเปิดเพิ่งจกเพิ่งหาเพิ่งง่าย
ได้หลายอยู่
ถือว่าได้หลายอีหลีพี่น้องเออก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับอีสานบ้านดงน้อยครับพี่น้องพร้อมพ่วงบ้าวปุ๋ยไปน้ำแน่ครับจูผักจูผักพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้ไปซ้ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันไหมครับโชคดีมีความสุขครับผมบ้าวปุ๋ย
หลายหลายคันแม่น แม่ตู่มานำสิได้หลายกว่านี้ สวัสดีจ้า
หวัดดีจ้า
อีสานบ้านน้อยครับสุขสุขคนครับก้าวว่าสวัสดีครับ
จ้า
อยู่ดี
สวัสดีจ้า
ห่วยห่วย
มีแรงเด้อพี่น้อง
เสียงกันยัง
ยังยัง
เตี้ย ว่าดียังเสียงยังตดตดตดสนอกว่า โอ้ย จักงานว่ามันเสียงของยาเตี้ย
เสียงรองเท้าบูทเด้อพี่น้อง
เตี้ย
อย่าบ่เป็นหยังเด้อ
จัก
เนาะ
หินยาสีนางสีนิ่มๆเนี่ยเสียงตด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 รถพี่น้องอ่ะ อ่ะเอายาขึ้นใช่ไหม อ่ะ ว่าคือบ้านคือเมี่ยงเขาอยู่พี่น้องเอ้ย ไปยามีผู้ใดพาเฮ็ด
แม่ว่ากินนี่ล่ะ
เบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้จะได้อยู่ได้เฮ็ดจังไดกินเฮ็ดอีหยังกินพี่น้องบัดนี้
ผู้ใดมาถอดเสื้อทิ่มนี่
อ๋อบักโคนบ่
ลมเย็น
ยังได้คือถอดเองได้เอา
ว่าถอดว่าไดแล้วเสียบ่ซักให้มันเนาะมันเหม็นมันก็ถอดออกตัว
บ่บ่อันบ่แม่นอันถอดช่วยกันติ
อืม
มึงแม่
แม่เทียเป็น
อ่ะเสียบ่ซักจักเสียมันก็
เปล่ากิน
ไปทางใดล่ะ
ถอดตัว
โอ้
ถอดเอาเอง
อืม
ยเนาะ
ก็เป็น